สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมราชวงศ์ถังที่ยิ่งใหญ่ถึงล่มสลายได้ ย้อนไปในยุครุ่งเรือง ใครๆก็ยกย่องราชวงศ์ถัง แต่ทุกอย่างมีขึ้นมีลงครับ เริ่มจากปัญหาภายในนี่แหละ ขันทีเริ่มมีอำนาจมากเกินไป แถมยังมีกบฏชาวนาฮวงเฉาที่ลุกฮือขึ้นมาอีก จากเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ การล่มสลายของราชวงศ์ถังนั้นไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เป็นการสะสมปัญหาภายในและภายนอกที่กัดกร่อนอาณาจักรทีละน้อย จนนำไปสู่จุดจบในที่สุดครับ ถ้าให้เล่าถึงสาเหตุหลักๆ อีกครั้ง เรามาไล่เรียงกันดูนะครับ ราชวงศ์ถังที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดในประวัติศาสตร์จีน มีอายุยาวนานเกือบ สามร้อย ปี คศ หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเจ็ด กลับต้องมาถึงจุดจบด้วยปัจจัยซับซ้อนหลายอย่างที่ทำงานร่วมกัน เหมือนหินที่ค่อยๆ กระเทาะกำแพงที่เคยแข็งแกร่งลงทีละน้อย หนึ่ง จุดเปลี่ยนร้ายแรง กบฏอานลู่ซาน คศ เจ็ดห้าห้า ถึง เจ็ดหกสาม นี่คือจุดเริ่มต้นของความหายนะอย่างแท้จริงครับ ในช่วงกลางราชวงศ์ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิถังเสวียนจง ที่เริ่มหันมาหมกมุ่นในความสำราญ และหลงไหลในตัวสนมเอกหยางกุ้ยเฟย ท่านได้มอบอำนาจให้แม่ทัพลูกครึ่งเติร์กศกเดียน นามว่าอานลู่ซานมากเกินไป จนอานลู่ซานก่อการกบฏขึ้น ความเสียหายมหาศาล กบฏครั้งนี้กินเวลานานถึง แปด ปี สร้างความพินาศย่อยยับ ประชากรล้มตายเป็นนับล้านคน เมืองหลวงถูกทำลาย เศรษฐกิจเสียหายอย่างรุนแรง และความน่าเชื่อถือของราชสำนักก็เสื่อมถอยลงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน การกระจายอำนาจเพื่อปราบปรามกบฏ รัฐบาลกลางจำเป็นต้องพึ่งพาแม่ทัพท้องถิ่น จี้ตู้ฉือเป็นอย่างมาก และมอบอำนาจให้พวกเขาสูง ทั้งอำนาจทางทหาร การบริหารและการเก็บภาษี สิ่งนี้นำไปสู่ปัญหาใหญ่ในระยะยาว สอง อำนาจของแม่ทัพท้องถิ่นที่ควบคุมไม่ได้ หลังกบฏอาลู่ซานถูกปราบปรามไปแล้ว แต่ปัญหาที่ฝากไว้คือ แม่ทัพท้องถิ่นเหล่านั้น กลับมีอำนาจแข็งแกร่งเกินกว่าที่ราชสำนักจะควบคุมได้ พวกเขามีอำนาจปกครองและมีกองทัพเป็นของตัวเองในแต่ละภูมิภาค ตั้งตนเป็นก๊กเป็นเหล่า แข่งขันและทำสงครามกันเองภายใน ทำให้รัฐบาลกลางอ่อนแอลงเรื่อยๆ และไม่สามารถรวมอำนาจกลับมาได้ครับ สาม การ Corruption และความเสื่อมโทรมของระบบราชการ เมื่ออำนาจส่วนกลางอ่อนแอลง การทุจริตก็เฟื่องฟู ข้าราชการซื้อขายตำแหน่งกันอย่างโจ่งแจ้ง ระบบการปกครองที่เคยแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพก็เสื่อมทรามลง การเก็บภาษีไม่เป็นธรรม การกดขี่ประชาชนเพิ่มขึ้น ทำให้ความไม่พอใจสะสมอยู่ในหมู่ราษฎร สี่ ความขัดแย้งและการแย่งชิงอำนาจภายในราชสำนัก การโค่นล้มจักรพรรดิและบุคคลสำคัญในราชสำนัก เป็นอีกสัญญาณร้ายแรงที่สะท้อนถึงความวุ่นวายทางการเมืองที่ไม่สามารถแก้ไขได้ การอิทธิพลของขันที หลังกบฏอาลู่ซาน ขันทีมีบทบาทและอำนาจทางการเมืองสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ พวกเขาสามารถควบคุมจักรพรรดิเลือกตั้งหรือปลดจักรพรรดิได้ตามอำเภอใจ ทำให้เกิดการช่วงชิงอำนาจระหว่างขันที ขุนนาง และแม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์กันเอง สร้างความไม่มั่นคงทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง การลอบสังหาร มีเหตุการณ์ลอบสังหารจักรพรรดิและบุคคลสำคัญในราชสำนักเกิดขึ้นหลายครั้ง บ่งบอกถึงความวุ่นวายภายในที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ห้า กบฏชาวนาครั้งใหญ่ โดยเฉพาะกบฏหวงเฉา เมื่อประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบาก จากภัยแล้ง ภาวะข้าวยากหมากแพง และการเก็บภาษีที่หนักเนิ่น ในขณะที่รัฐบาลกลับทุจริตและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ความขับแค้นจึงระเบิดออกมาเป็นการก่อกบฏครั้งใหญ่ โดยเฉพาะกบฏหวงเฉา คศ แปดเจ็ดสี่ ถึง แปดแปดสี่ กบฏครั้งนี้รุนแรงมาก ถึงขั้นสามารถยึดเมืองหลวงฉางอานได้ถึงสองครั้ง สร้างความเสียหายซ้ำเติมแก่ราชวงศ์ถังที่บอบช้ำอยู่แล้ว จนแทบไม่เหลือสภาพ หก ภัยคุกคามจากภายนอก ในขณะที่ภายในกำลังวุ่นวาย ชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนืออย่างทิเบต และชนเผ่าเติร์กบางกลุ่ม ก็ฉวยโอกาสเข้ามารุกรานชายแดนบ่อยครั้ง ทำให้ราชสำนักต้องใช้งบประมาณและกำลังทหารจำนวนมากในการปกป้องประเทศ ซึ่งยิ่งเพิ่มภาระให้คลังของรัฐที่กำลังร่อยหรอ สรุปได้ว่า ราชวงศ์ถังล่มสลายจากการรวมตัวของปัญหาภายในหลายประการ ที่เริ่มจากความอ่อนแอของผู้นำ และตามมาด้วยกบฏครั้งใหญ่ ซึ่งนำไปสู่การกระจายอำนาจ การ Corruption ความขัดแย้งภายใน และการก่อจลาจลของประชาชนในวงกว้าง จนในที่สุดก็ไม่สามารถรักษาอำนาจและเอกภาพของอาณาจักรไว้ได้นั่นเองครับ